มีอาจจะมีที่ข้อมือนิดหน่อยครับ นิดเดียว มีรอยแดงนิดนึงครับ แต่ตอนนี้น่าจะหายแล้วครับ ไม่ได้เป็นอะไรมาก คือเขายังไม่ได้ทันทำอะไรมากกว่า
สวัสดีครับพี่ตูน
แค่แค่จับปุ๊บเราก็เข้าไปละ ฮะ
ว่า
ให้อภัยกันเถอะค่ะยายเขาก็ เอฟ ซี ใช่ครับ ไม่มีใครโกรธครับพี่ใจเย็นครับ คือตอนนี้ไม่มีใครโกรธคือเขาแค่อยากถามว่า อ่า พี่นุ่นทำแบบว่า อ่า ก็อาจจะเป็นเหมือนที่พี่บอกอะครับ มันเป็น energy ของส่วนตัวของเขาอยู่แล้วแบบว่า ณ ตอนนั้นเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเขาทำใครแรงหรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะว่าคือเขาเหมือนว่าเขาแค่อยากจะมาคุยอะไรอย่างเงี้ยครับ ทุกคนนะครับเข้าใจได้ครับ
แล้วไทเซอร์
ไม่มีใครไปว่าอะไรคุณยายเขา แล้วก็ไม่ พี่นุ่นก็ไม่ได้ว่าเหมือนกันครับ
สวัสดีครับ
พี่ให้หนึ่งแรงขอบคุณที่ดูแลนุ่น โอ้ ขอบคุณครับพี่เก๋
กินข้าวที่ดาว
ขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอบคุณพี่เก๋มากๆเลย ขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณแฟนคลับพี่นุ่นนะครับ
จริง
ขอบคุณนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้เด็กคนนี้นะครับผมก็คือ คือที่เราทำอะมันไม่ได้แบบว่าต้องหวังผลตอบแทนหรือว่าอะไร แต่คือทำด้วยความตั้งใจแล้วก็ด้วยความเต็มใจ เพราะว่าเราดูแลกันแบบพี่น้อง ดูแลกันแบบครอบครัวนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยท่านใดที่อยากส่งกำลังใจให้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ขอบคุณมากๆเลย
ๆนี่สุดภาวะ
<coughs> ขอบคุณแฟนคลับพี่นุ่นทุกๆคนนะครับ ที่เอ็นดูผมนะครับ ผ้าแดง ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณห้าใบแดงนะครับผม ขอบคุณครับ
นี่
ขอบคุณ ตอนนี้ผมมีเจ็ดแดงแล้ว ขอบคุณครับ
เราอันนี้เพียบเลย
เอฟ ซี น้องๆขอบคุณครับ ขอบคุณกำลังใจจาก เอฟ ซี พี่นุ่นมากๆเลยครับ เมื่อคืนน้องพีสุดยอดมาก เข้าชาร์จตัวน้องนุ่นเร็วมาก ใช่ครับ เพราะว่าเหมือนที่จะบอกอะครับ ขอบคุณคุณแม่ไทยนะครับ สวัสดีครับ เพราะว่าพีน่าจะเป็น แต่แบบเหมือนว่าเราไม่ได้ ไม่ได้มีหน้าที่ที่ในการร้องหรือว่าในการร้องลาตอนเลิกอะไรเงี้ย พี่ก็จะคอยดูว่า ขอบคุณหนึ่งแดงครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ พี่ก็จะคอยดูว่า เอ้ย แบบพี่ๆเขาอะไป แบบที่มีคนมารับรางวัลอะ เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเคยเกิดขึ้นแล้วครับ เพราะเราก็มีการระวัง ระวังอยู่แล้วด้วย คุณแม่แมวปลาจีนค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่แมวจากปลาจีนนะครับผม ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณแฟนคลับพี่นุ่นมากๆเลยนะครับ ที่มาให้กำลังใจผมวันนี้ขอบคุณนะครับ นะครับ ก็เหมือนที่พีบอกเพราะว่า คือเหตุการณ์แบบนี้มัน มันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว คือ คือพี่ พี่ๆเขาก็ต้องร้อง ร้องลาแล้วก็ enjoy กับแฟนคลับทุกคนใช่ไหม แต่เราด้วยตัวพีทเองที่เราไม่ได้มีการร้องหรือว่าไม่ได้ทำอะไร คือพี่ก็จะคอยมองพี่ๆอยู่ตลอดว่าแบบคนที่เขาเดินเข้ามานี่เป็นยังไง ใช่ ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็น แต่พีทเป็นแบบนี้ เพราะว่าต้องคอย ก็จะคอยดูแบบว่าคอยระวังว่า เออ จะมีใครที่แบบ ถ้ามีแบบเริ่มมีพฤติกรรมไม่ดีแล้ว เราก็ต้องเข้าไปแล้ว ประมาณนี้มากกว่าครับ <coughs> อืม ขอบคุณครับขอบคุณครับ เนี่ยอย่างเงี้ยครับพอพอมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยเกิดขึ้นปุ๊บเราก็จะได้เข้าไปช่วยพี่เขาได้อย่างทันท่วงที ทันท่วงทีใช่ครับ เพราะห่วงตรงนี้แหละครับเพราะว่าบางบางทีอะเราไม่ได้เขาไม่ได้มุ่งร้ายอะไรอยู่แล้วเขาไม่ได้มุ่งร้ายหรอกครับคือบางทีมันก็เกิดจากความรัก เขารักพี่นุ่นมากๆจริงๆเราอันตรงนี้เราเข้าใจ เราเข้าใจอยู่แล้วแต่ว่าบางทีมันอาจจะแบบด้วยเหมือนที่พีทบอกครับมันจะเป็น energy หรือว่ามันจะมีพลังงานบางอย่างที่แบบเออเราได้เจอคนที่เราชอบมากๆแล้วคือแบบ เออเราไม่ได้เจอเขาบ่อยๆคือไม่ได้มีโอกาสไม่ได้มีโอกาสที่จะมาเจอพี่นุ่นอ่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย